จูหอยหน่อยหอยไหนโอ้หเนี่ยหอยไหนอ่ะมึงอยากจูหอยไหนอ่ะนี่เดี๋ยวทำไมสุงค์ขก็ก็ต่อเหลียวเขาก็มัมมี่ไว้ตีโสดทางเยี่ยวนี่ค่ะเนาะเหมือนในก็วติมากินเล่งกัน, <g ags> อ,นอัน,น้าอนในเขามาก็ม,มาหอดมาหอดคั้อันไหนค่ะเนาะต่อเหลียวก็ป้มีอ่า หกโมงยังเออป้มีหกมงป้ายเนาะแต่กันไม่ได้เต้อเตอสว่างแฮะก็เต,ต,ตอเตอดไปรับสื่อน,นะเตอแรงดีไม่ก็หกมองะนะกันในบัว,ว,วอ่าอ่าหามองหกมองหน่อได้ลมเย็ยนดีนะนะกูก็ลมเย็ยนเนี่ยก็แบบแฉลบไม่แฉลบไม่แฮะก็เย็ยนดีว่าเย็นเลี่ยนบนะรรยากาศเท่าสวยและสวยแค่ามาแค่ามา นี่กยเขาเต็กกว่าอแต่ก็เขากว่ตัวเขาซื้ออย่างมาหลายหลายโอ้มีต้นกระถินเนี่ยกรรมพ่อต่ำส้มต่ำแไ่ๆกินบ้ากระถินเกียบกันอะไกินกันอะไรขนาดว่าหอมไรเนะช็ดยาค่ะแลก,ก็กินไรอโอ้เนี่ยอันนี้เขาซื้อเขาซื้อส้มต่ำมากขนาดเขาเต็ขาย อ่าเขาเตกขายลอลอกันหมดคะนะมีมีกูเมียวน่ะเนาะเคิงมีเจเหมียวอันไหนกี่ห่ามื้อวันนั้น,นเฮามาักินดวยก็เฮาไว้กันในทําได้เอามือนะอัน,นก็คนนอนว่มมนนนมามือ้อมานอนามื้อมเลยกลางเต็นท์เนาะคะโยมก็มนอนกันในมือนแนวนะน,นสื่อมาเจน้ําปลาก็มีน้ําซื้อมาแทงอนนพริกมาล่าําไเฮากว่าตุย้ยอ่านี่แต่มีหมูให้ก็ตั้งกุง้งคะนะกําเฮากว่าตุ้ย เฮ็ดหังอันนี้ก็ตื่นพักเลยว่ะกูก็บรรยากาศไม่ได้เข้มคนสวยพักไม่ก็เขาก็ซื้อมามาซื้อแถวได้ณนาดถูกอำนล้วเต็กอ่อนก่านแล่ต้องซื้อกินนะคุย นี่ตน้นกล้วยเขาปลูกยาวกว่าถึงทางอุน่นเลยคะคุกุกนี่อันไรต้นมะม่วงมันนั่ะเมือวันะวนั้นซื้อมาซื้อมาสองตัวเนี่ยค่ะมาปลูกป้าสองพันนั่นสองพันหานั่นตายกว่าตนนัวนะหรือต้นเนี่ยวะเดี๋ยวมาปลูกกล้วยทั้งนะอันนี้เขาซื้อมาใหม่เขามาปลูกไว้สามต้นเดี๋ยวก็เอานำ้ำเอาน้ำตังไว้เหมือนนั่น เอาน้ำจังเลยสองเตตายเปหดเปิดกันในได้แห้งแล้วะเจิปลูกไร่สามสี่วันนี่แน่นกูก็เ้ากกาจจอนย้านน้ำเหีเ่คืนมาเลยยอดแตงคืนมาอ้้กล้วยหองก็ดกูดินมันบล็อกแคมไหมกันในดินแกนเห้ดินแข็งยังะงเจะเขียนกะกะ่ดหผมา เอาหลอดขุดหลุมกว้างๆให้ปลูกเันเะนาะไงกันไหนก็ตน้นกันไรได้ไว้ก็เขียวนี้เอาเตานำมาตั้งไว้ว่าหอมไนมาให้เขาเตเอาใส่น้ำให้ต้นตั้งไว้คถอะนะไว้โซนบนหล่ะโซนบนแดดด้วยนุ๊กอันบลเขียวน,นั่งโซนอันโซนนอกได้ครับ่พแห้งเลยอันนั้นแทงต้นนึงอันนั่ก็อันน,นั่น,นต้นใหญ่ส่นยาวดี อันนี้ก็เตะเป็นกระถินขนาดกูก็การเมกิจบตามาถึงมะฮักกินในนั้นก็มีอออันนั้มนมาล้างมาล้างเขาก็ตายค่ะอยู่ี่ยเขียวไว้ลวะด้ยบรรยากาศจ,จอมเต้ตั้งน้องหรอกกูก็แคมแบบนี้ขิงแนมาวนันได้ ขิงได้เม่าเนี่ยได้แห่ก็แหลดไม้แหดได้ลมเย็ยนๆแหดได้เคมมีย่ยมบมดเคี่ยมอ่ะโดยดังอุนอ่นหรอกตังในจะเป็นน้องนันะ่มนะเมื่อกูบอกตังในเขาติปลูกไว้ปุ้ยนั่นแห่เขาก็ถุยเบ็ดหมดนะเห่เขาตเตะเฮ็ดเอียงเขาก็มู่นนะแห่ตังอุ่นก็ถุยแล้วก็เฮ็ดเตะปิงไว้ในจะเป็นปน,ปน,น้องขเขาว่าเขาจะสร้างรีสอร์ทแบบต้องติดใจเดินหุ่นี่อันโดยตังอุ่นหรอกกลางวันต,ติดโต๊ะแห่ที่หละห่างดีนะ นี่อันนั้นจะเป็นหมอกจำกาเขาอันนั้นเตเป็นสีสีแรงขนาดนะกูก็ผายอุ่นน้ำเตเป็นสีขาวอันนั้นจะเป็นสีแรงสวยนุย้ยหอมนะคะคกูก็อันนี้หมองก็ออกอหอมศูนย์ ตายนะแคทอินตายมาปลูกเองก็เออหลีอน้องมันตายก็อะไรนั้นจะเป็นนั่นจะเ,เ,เป็นต้นมาล้างแทงต้นนึงนี่สองต้นนะตั้งอุ่นตั้งในกําเนีดยเขาเตะอ่อนใตะกอเขากว่าเก็บหอยมาไก็เขีบหอยกันว่านะแล้วลอยนี่เดี๋ยวไปล้างมะม่วงเขาก็ออกยอดนู่นนะยอดแตก อก้ยเท่ากันด้วยหรอลืมสื่ออัหลืมสื่อฟาร์มฟางไอ้เยอะอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกเลยอันเป็ดเป็างอย่างว,าาว่ากันเต้เเห้องเมืองเพิงเออเพิงเพิงซื่อเพิงใหม,ม,ม,ม่มาข่มตีต้นใหม่นะดินดินก็เป็นเลยผัดดินล้วงอ่ะดินเป็ดไม้แข็งอ่ะ นี่อันนี้จะเป็นม,มนะมงม้วนอันม้นนะคะมาปิดกนินจะย,ยอดน,นแตกแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะไปเก็บหอยกันน,ะนี่ยอดแตกแอ่ะวะอ,อันนี้ก็กีบหอยกันนี่กูก็อันนี้ก็ซอมไม่แทงสองต้นนะอันแนมต้นแล้วก็กันไรแทงต้นอันนี้ทําเตป็น,ปนมาสร้างพ่อมาสร้างพ่อนีนก็ก็หรอ หอยบนแหงๆไม่มืออยู่กระเฮิรนได้เขียวอยู่ยอะอะน้ำคาหอมเฮายุม่มว่ะอุ้ยแปบ๊บนึงแปบ๊บนึง,แบบนงกูกไปเอาตะก,การ้าก่อนนะเออกูกว่าแล้วไม่ต้องลงนี่เลยลูกหมูว่านั่นก็เก็บมือหอยนะตอนลงมูใอย่เขาจะทำน้ำขุ่นนะเดี๋ยวกูไปเอานะเดี๋ยวไปเปลี่ยนรองเท้าอันนึงก่อนนีน่ว่าเอาตะกร้ามาใส่ก่อนใส่ไม่ได้นี่หอยอู้ หอยใหญ่มากอันนี้จะเป็นหอยโง่นะทำไมชื่อมันชื่อหอยโง่รู้ป่ะหอยเชอร์รี่นู้นนู้นนู้นกูก็กูก็เขาหันอ่ะเขาหันอ่ะหอยโง่ทำไมถึงหอยโง่รู้ป่ะเพราะอย่างมันชอบขืนมาให้ก้นเย็บง่ายๆอ่ะเนี่ยน้ำใสมากเลยอ่ะอันนี้จะตัวเล็กนะอันนี้ตัวเล็ขลงไม่กลัวไม่โดนอะไรนะมั้ง bây tôi na họ sẽ lấy nắm cái, tôi họ họ lấy lông ở nay nè, khả năng họ che bảo trong chơi hìm, ở trong cứ thằng này nè, hôm vẫn ăn có mua áo cắm mua vậy, nhưng cái này nhiều, ăn không trong này, chắc là nó nó, phải lấy tắc cái cái lạc Mà... cái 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 Lấy cái ạ, lấy ạ ระวังตกนะตกตล่นเละอ้ยโอยใหญ่นะอ่ะจะไหลลงไปแล้ว <UM อุ้ยอุ้ยวุ้ยวุ้ยโอ้ยเกือบจะไหลลงอ่ะอย่าบอกนะจะตกน้ำอีกนายกูก็อันนั่นนะกองอันนั่นอันเจ้าไถยดอเหลียวนะอันใหม่ไงนะคก็เหมือนนั่นกว่าจมนั่กว่าตกน้ำสาน้ำอ่ะอันนั่ะก้อยกว่าอ่ะอันนี้ถอยมาใหม่นะตกน้ำอีกไม่ได้แล้วนะ มันต้องรอให้มืดกว่านี้อ่ะมันถึงจะขึ้นมาได้่น,น,อดอนีขึ้นมาเด้เหรอเพื่อนสิต้องมืดอ่ะไหนเคยดังไหนลูกไหนอืมอในขนาดอยู่ตั้งเนื้อไงเกลียวไว้นะตจำไรลงในหนองในอันนี้ยังมีเยอะเลยอ่ะเมื่อวันนั้นเมื่อวันนั้นก็มาเก็บห้อยห้อยแผล เยอะบาดม i i like ือ <Does> ต <that sound> ้อไปหายแนะเหมือนในเมั่อกี้แผลโอ้โหลงไลลงไปกระโดดลงน้ำไหมโอ้โนี่น้ำใสมากเลยตรงเนี้ยต้องเอาตะแกรงมาขุดไอ้ไอ้เยอะในคืนมาแหย่แทงกัมมันเตกมันเตะการคืนมาหนะครูเกศอันนี้เกียบวาพักกลับจอนอยู่นะ โชว์หอยหน่อยหอยไหนโอ้นี่ยหอยไหนอะมึงอยากโชว์หอยไหนอะนี่เดี๋ยวเก็บอีกยังไปเยี่ยนะกูก็เดี๋ยวเกี็บแท็กว้าวนี่บรรยากาศอันนี้ก็อันนี้ก็ทางแห้งเดียวนะกูก็กำเนิดเขาติดกว่าเงียบป่าติดกว่าล่อป่าอันเขาเรียกไว้นั่นป่าลูกนั่นกูยังน้องไม่เห็นเลยนี่ยังที่ไหนอะอ้าวรงบนนี่นี่นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยอะไรอะะไรตู๊งอะไรตู๊งเฮอาไปสัดน้ก็มันเอาไปถอดวะเออเถอะเอามาเอาดูอุ้ยไม่ันจะโดนยังเอ่อระถางน้ำมากไหมถางตัวใหญ่ยังน้อยเอาตัวน้อยมาตัวน้อยเหรอไม่เทน้ำมันมันไม่ได้ต้นมะพร้าวอ่ะตรง้นไม้นี่นี่นี่ตรงนี้เยอะมากเลยนะนั่นแหละมันเยอะแต่มันตักไม่ได้เลยชอบปลาต้องเอาต์คายอ่ะ เออเอาไปแน่ๆกันนะแน่ๆเออแก่เอาออกมะมากระโดดออกคนน่ะเจอทางนี้ไม่มาให้เธอแล้วได้ตัวเดียวพอแล้วกินมาตัวพออย่าไปไปไกลดิเออได้แล้วโอ้โหจไม่ตามันกระโดดอ่ะกระโดดสิอย่าให้อาหารมันตรงนี้โออย่าให้ไกลสิเดี๋ยวมันไปไหนขอดูหน่อย โอ้ก็ตัวใหญ่นะอืมในโตอ่ะช่วงกล่อมไรปล่อยขึ้นแหง้าว่ะปล่อยไปเลยเจ้ามาเอาหมอบอกแล้วเอาย่าลังนะเอาปลาก็ไม่ได้กินปลาไงมากินกุ้งดีกว่านี่นี่ยในเป็นกุ้งนะซื้อมาสมต่ำไม่ติดคุกเสร็จแล้วเหรอสมต่ำคุกใส่ในหม้อในหม้อในหม้อนี่อันนี้ครับตีอ่าเขาอังต่ำซื้อมาสมต่ำว่ะแต่ว่า นี่โคกนะงูนไปปล่อยไว้ที่หนองย่างกินย่างนะไปไปปล่อยไปที่หนองใครไปปล่อยอ่ก็เธอกันไปคิดอะไรของเธอใครกินตัวอะไรนี่ไงอันนั้นก็จะเป็นพักอืมอันนั้นซื้อมากนะติดนี้เฮ็ดให้ก็ผักกาดด้วยเนี่อันนั้นจะเป็นอย่างก็กระถินเออกระถินกระถินนั่นหมูอไก่ห้องก๋าเกี๊ยวนนั้นนะก็เลยติมาต่ำส้มต่ำหมดนะต่ำเนี่ยมันจะนอนยำมาว่ะ มันจะตามันเป็นยำอ่ะมีโคกเนาะเอาก็ตยำเอาใส่ในหม้อ,อเนาะคุกเอาในหม้อน่ะอันนั้นเป็นว้นคอหมูย่างอืรยากาศดีมากเลยไม่เปิดเพลงเด้เอย่างอะไแมงเมาย่งยางกุ้งเลยโอ้ควันเต็มเลย น้องแมงเมาแล้วก็มีถุงแมงแมงเอียงเหมือนแมงเมาแมงเมามันจะแมงเมามันเป็นตั้งตัวแต่เป็นกับม้อกับเบือมันจะกระเบือเต็มนีด้วไฟๆอย่างนั้นเอาแมงหิ่งห้อยแมงแก้มโอ้ยมีหิ่งห้อยด้วยเหรอพี่แจคซิคิปอยู่ไหนเนี่ยอะไรว่ามันพิดนะ ล้างพิษมีดีเก่าในกล้วยแล้วอ่ะมะแข็งของที่แจ๋โอ้ได้กุ้งด้วยหรอตัวใหญ่์แบบนี้ฮะโลโล้ลอยสามสิบบาทถูกใจมั้งย่างของที่แจ๋มะแข็งอ่ะเออนี่น้ำมันน้ำรำกระเจี๊ยบเข้าโกมโซมลีอ่ะเนาะปัดอย่าปัดน้ำอย่าปัดน้ำเชื่อเขาด็ดขอร้องขอร้องอย่าใส่น้ำแล้วน้ำตาลก็อย่าใส่เยอะนะกลัวมากเลยเนี่ยเชื่อเขา ตีมือมึงนี่กลัวมากเลยน้ำตาลน่ะขาดหวานไม่ได้ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้อันนั้นก็คือไม่ใช่อะไรคือน้ำตาลกับน้ำปล่า <c oughs> พี่แจ๊กหยิบขาดมาด้วยอ้าวขาดอะไรกัน บรรยากาศว้าวว้าวมืดไปหน่อยอ่ะตังเจอในจอมเจอาินเจอได้ได้รับสึ่งมดอ่ะนี่ฉลองกันอ่ะฉลองในรอบวันหยุดนี่นี่สมสามเ่อกันแล้ว งหาโจเสร็จแล้วเนี่ยล้มตำตำอะไรเนี่ยคุกอะไรเนี่ยไม่ใช่ตำรวมมิตรวมมิดเลยอ่ะลืมลืมตำคอมุย่างเหรอแข่งคอมุย่างคุกแน่เลยเขาใส่เนี่ไปปะอ่านี่นี่โอ้โหสีมันสีมันจางจางอ่ะแต่รสชาติมันจางนะรสชาตินี่สุดยอดสุดยอดเเลยยนี่แม่ค้าส้มตำโดยเฉพาะนะเนยเย็่ยมมานี่ เป็นไงล่ะไหนขอลองชิมวนนี้อ่ะใส่มาอโอ้เนี่ยอืมอ๋อสีงได้จางๆนะรสชาตอิอร่อยแน่กินอะไรรีวะเนี่ยในนี้อ่ะมาจิ้มกันดูว่าจุ่มน้ำเห็นมาเข้าซบค่ะ อ,อย่างที่ว่าคืออร่อยใช่ไหม,มนางจางแต่รสชาติจางค่ะอืมอืมกินนกีนเกัวเข้าซบกินนกีเสื้อเอ่่่กินนกีเม,มื่อย่งไม่จะกินนกมอก มืม่อเราห่อเบ้อเอาหไว้ไ,ไ,ไงมือเราดีกว่าหาปลายแล้วก็กระเก็บห่อนในเสื้อผืงในเป็นเสื้อแบบเนี่ยเสื้อลำ <c oughs> ลายม้ว okay. มอนงงอ่ะโอเคมาเปิดเพลงเลยร้องเพลงอนะ่ะไม่มีใหม่ไม่เอาใหม่มาร้องปักเป้ากัน ไม่สูงกังคำคานอนยาวคา